สวัสดีครับ กับชอช่างเตี้ยนะครับ คลิปนี้เราจะมาถอด ล้อ ดูเช็คเบรกนะครับเช็คลูกยางเบรกเช็ค ซีลกระบอกเบรกนะครับ เพราะมันเยิ้มเยิ้ม ลองถอดดูครับถอดล้างถอดเปลี่ยน อันนี้ก็จะเป็นรถโม้ปูนครับขนาด สองคิวครึ่ง นี่ครับเราจะใช้การขันน็อต สิบตัวนี้เอ้ยเก้าตัวนี้ครับ ไม่ต้องยิงล้อออกนะครับ ถอดถอดข้างออก นี่ครับออกมาแล้ว เข้าข้าง นี่นะครับ เสร็จแล้วรื้อซีลรื้อ น็อตลงมาแล้วครับ ก็เหลือลูกปืนดึงออกมาพร้อมยางเลยครับ ว่าคือตีนเตะตีนเป็นอะไร
ต้องเกือบอันโมมเนี่ย
นี่เราศึกษาดู
ย้อนไปทวนนะเกือเจ้าเอ้ย
เออเออ เออเออ
อ่าเลยทวน ต้องเลือกเลือกแบบเลือกเลือกลอยขนาดลอยเนี่ย
อืม อ่ะ อืม ลุย
แต่ไหนก็ไปไป
ครับเรียบร้อยแล้ว
อยากเข้าคืนนู่นวิ่งกลับมาคืน
เฮ้ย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  งานก็คือ
งานคือเงินเงิน
ล้างทำความสะอาดแล้วก็ นี่ครับหรือชุดนี้มาเปลี่ยน จะมีซีลอยู่ตรงนี้ครับเป็นลูกยาง สองข้าง น่าจะรั่วแล้วเนาะ
อืม
ฮะ
อืม
ขนาดนี้ไม่รั่วก็ไม่รู้จะวางไงแล้ว ดู รั่วนี่หรือรั่วนู่นวะ
รั่วจากนี่และไล่ซีนแล้วพอแรงเวียงปุ๊บขึ้นกระทะพอขึ้นกระทะก็ไปเปื้อนกับผ้าเบรกนี่แหละ เพราะมันย้อยลงก่อน มันไหลออกมันย้อยมันย้อยเนี่ย
นี่นะ
นี่นี่เนี่ยย้อยจากซีนเนี่ยมานี่ พออยู่นี่มันก็เบรกกระทะมันก็เวียงขึ้นหากันมั่วเสีย
นะนั่นก็บอกหน่อยเลย เรียกก็บอกอยู่เลย
ซีนเนี่ย
นะซีน
ซีนลูกปืนเนี่ย ซีนใน
อ๋อเตรนนะ
เออ
อ๋อ น่าจะได้เปลี่ยนหลายอย่างอยู่ครับ
ซีนใน
อ๋อตัวนี้จะมีซีลด้วย
เออ
อ๋อเรียกซีลในอันนั้นซีลนอก
แมนนะ
อืมไอเราก็ไม่เคยถอนนะครับ เจ้าของรถมาให้ทำก็ต้องทำลองดูครับ ลองอยากรู้เหมือนกันข้างในจะเป็นยังไง นี่ครับ ครั้งแรกที่ถอดครับคันนี้ หัดทำไหมครับ อันไหนไม่รู้ก็ถามเขา ก็ไม่น่าจะเกินความสามารถเท่าไหร่ ของมันอยู่ภายนอกครับมันง่าย
จิบจิบวิโก้
นะครับโอเคครับเราจะมาทำความสะอาดแล้วก็ไปเที่ยวอะไรซื้อกัน สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะมาดูตอนประกอบอีกทีหนึ่ง สวัสดีครับ